อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีงามมากๆค่ะ อากาศเย็นค่ะ ซึ่งพี่ชูก็ชอบมากนะคะ อากาศเย็น ความสวยงามของดอกไม้ก็ยังเบ่งบานอยู่ตลอดเวลา ถึงจะเป็นหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ มีดอกไม้ประดับด้วยนะคะ แล้วก็มี เคล คุณนายตื่นสายค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะที่ทำสร้างความสุขให้เราได้ไม่น้อยเลยนะคะทุกคน เราสังเกตดีๆนะว่า ถ้าเราไม่มีอะไรทำเลยเราเดินไปดูต้นไม้ เราก็มีความสุขแล้วค่ะ ช่วงเวลาไหนที่เรา นึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ พอเดินไปชมดอกไม้ต้นไม้ความรู้สึก อืม ความรู้สึกดีๆเราก็กลับมาค่ะ โป๊ยเซียนนะคะ มีชื่อนะพี่ชูจำชื่อไม่ได้ สวยงามจริงๆเลย ชื่นชอบชื่นชมกันอยู่ทั้งวันค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบเทียนที่ยังไม่กำลังเพิ่งจะเพาะนะคะ เดี๋ยวเขาโตขึ้นนะ ดอกจะสวยมากค่ะ นี่ยังเป็นเบี้ยอยู่นะคะทุกคน กุหลาบเทียนค่ะ อันนี้ยังล้มแหมะๆอยู่เลย <laughs> ยัง ยังไม่ตั้งไข่ <laughs> แต่ก็ไม่นานนะ เดี๋ยวก็ฟื้นค่ะ นะคะ เขามีต้นใหญ่ด้วยนะคะ ต้นที่เพาะเอาไว้ ก็ขึ้น เนี่ยค่ะ พี่ชูเพาะไว้ นี่เลยค่ะ เนี่ย เนี่ย ก็คือตอนแรกก็เป็นเบี้ยแบบนั้นเลย สวยงามนะคะ รอเขาโตแล้วก็ดอกจะสวยมากนะคะ ก็ไม่นานนะคะ ถ้างามแบบนี้ อันนี้หลายสีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็คือเคลที่พี่ชุดเอาไปปั่นอยู่ทุกวัน ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะคะ ที่บ้านเรานี่เอง สวยงามจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม